เออ เป็นเพื่อนกับโดเรม่อนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเป็นเพื่อนกับฉันมันไม่ดีตรงไหนล่ะ
แล้วแกมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ไหมล่ะ
แฮ่ๆ ไม่มี
เห็นไหมล่ะ ถ้าเราเป็นเพื่อนกับโดเรม่อนนะ เราจะได้ใช้ของเจ๋งๆ ในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เลยนะ อีกตั้งร้อยปีแน่
เอ๊ะ ฉันว่าเธอพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบไม่ใช่หรอ จะมาอีกร้อยปีอะไร สองร้อยปีต่างหาก
ร้อยปี
ไม่ สองร้อยปี
ก็บอกว่าร้อยปี ร้อยปี รู้จักไหม
เธอนั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง ก็บอกว่าสองร้อยปีไง สองร้อย
ก็บอกว่าร้อยหนึ่งไงเธอทำไมไม่ฟังล่ะ
ไม่สองร้อยเธอหยุดเดี๋ยวนะ
คุณครูคะ
ครูคะ ครูคะ เราอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบไม่ใช่หรอคะครู
เพื่อนไม่เข้าใจที่หนูอธิบายเลยค่ะ หนูอธิบายอยู่ตั้งนาน เพื่อนก็ยังไม่เข้าใจ ครูช่วยอธิบายให้เพื่อนเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
เอาล่ะจ้ะเด็กๆ ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ พวกหนูสงสัยเรื่องอะไรกันคะลูก
พวกหนูสงสัยเรื่องการนับปีศตวรรษค่ะคุณครู
ใช่ค่ะคุณครู รบกวนคุณครูอธิบายได้ไหมคะ
อ๋อ ได้เลยจ้า วันเวลามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา คือทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเมื่อใด กำหนดเรียกว่า ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษจ้ะ ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา สิบ ปี การนับทศวรรษมักใช้กับปีคริสตศักราชเป็นหลัก โดยการนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้า ตัวอย่างเช่น ทศวรรษ สองพันสิบ นับตั้งแต่คริสตศักราช สองพันสิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ดังนั้น ทศวรรษ สองพันสิบ จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช สองพันสิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ศตวรรษ หมายถึงช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปี การนับศตวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกของศตวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อย ยกตัวอย่างเช่น พุทธศตวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่ง ดังนั้น พุทธศตวรรษที่หนึ่ง หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชหนึ่งถึงพุทธศักราชหนึ่งร้อย รวมถึงคริสตศตวรรษที่นับตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อย เป็นคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ดังนั้น คริสตศตวรรษที่หนึ่ง หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชหนึ่งถึงคริสตศักราชที่หนึ่งร้อย และสุดท้าย สหัสวรรษ หมายถึงช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี การนับสหัสวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกของสหัสวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งพันจ้า ยกตัวอย่างเช่น สหัสวรรษของพุทธศักราช หรือพุทธสหัสวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปีเป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราช หรือสหัสวรรษของคริสตศักราช นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่งของคริสตศักราช เอาล่ะจ้ะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้เรื่องทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษครบถ้วนแล้วนะจ๊ะ งั้นครูมีเกมสนุกๆให้พวกเราเล่นด้วย โดยกติกาคือ ครูจะขึ้นโจทย์มาให้ แล้วให้พวกเราลองทายกันดูซิว่า ข้อนี้ตอบอะไร เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ มาที่คำถามข้อแรกของเรากันค่ะ ข้อแรกนะคะถามว่าคริสตศตวรรษที่สองของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่ถึงปีที่เท่าไหร่จ๊ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า มีเด็กๆหลายคนที่ตอบถูกเลยนะคะว่าคริสตศตวรรษที่สองของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่หนึ่งพันหนึ่งถึงคริสตศักราชสองพัน เก่งกันมากๆเลยจ้า งั้นเราไปเริ่มกันที่คำถามข้อถัดไปกันเลยนะคะ คำถามข้อต่อมาค่ะ คือถ้าทศวรรษ สองพันยี่สิบสาม จะสิ้นสุดตอนปีที่เท่าไหร่กันจ๊ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แหม คำถามของคุณครูง่ายเกินไปหรือว่านักเรียนเก่งกันจริงๆคะเนี่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าทศวรรษที่ สองพันยี่สิบสาม จะสิ้นสุดตอนปี สองพันยี่สิบเก้า นั่นเอง เก่งกันจริงๆเลย และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงคำถามข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ คำถามค่ะ ช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถึงคริสตศักราช สองพัน นับเป็นปีคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่กันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย ช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถึงคริสตศักราช สองพัน นับเป็นปีคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ แหม เก่งกันขนาดนี้ คุณครูขอยกนิ้วให้สองนิ้วเลยนะคะ ว้าว เก่งกันทุกคนเลย ทีนี้พวกเราก็เข้าใจเรื่องการนับรอบปีกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณครู หนูไม่คิดเลยค่ะว่าโลกนี้จะมีการนับรอบปีแบบนี้ด้วย เปิดโลกหนูมากๆเลยค่ะคุณครู
จริงค่ะคุณครู มนุษยชาติเก่งมากๆเลยค่ะ ที่ค้นพบวิธีแก้ปัญหาการนับรอบปีแบบเจ๋งๆแบบนี้ได้ค่ะ
แหม ถ้าเข้าใจกันแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านวิชาประวัติศาสตร์ของครูกันด้วยนะจ๊ะ
โห ล้านโวมากค่ะครู